แด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ญาติโยมก็นั่งตามสะดวกนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 10 วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป พระภิกษุผู้จำพรรษาต้นก็ใกล้จะถึงวันปรนนาออกพรรษา เหลือไม่ถึงเดือนแล้วโยมนะ พระภิกษุ ก็จะได้ ปรนนาออกพรรษา เมื่อออกพรรษาก็จะได้รับอานิสงส์ของการอยู่จำพรรษา 4 ประการ ซึ่งจะแตกต่างไปจากอานิสงส์ ของการได้ รับจากการกรานกฐิน อานิสงส์จากการอยู่จำพรรษาเนี่ย4 ประการ อานิสงส์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกรานกฐินเนี่ยมีอยู่5 ประการ ในวันนี้ก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับกฐินมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง แต่ก่อนที่จะนำมากล่าวโยมมีญาติโยม เกิดความสงสัยเกี่ยวกับ การบรรยายธรรมของทางวัด ที่มักจะพูดถึงพุทธวจนะ นะ ก็เลย เขียนข้อความมาถามว่า นมัสการพระอาจารย์ครับ ขออนุญาตสอบถามข้อสงสัย การศึกษาพุทธวจนะถูกต้องตามหลักพระไตรปิฎกหรือเปล่าครับ มีการถกเถียงและโจมตีกันไปมา แต่พุทธวจนะก็อ้างอิงตามพระสูตรตามบทต่างๆมาอธิบาย การเติมแต่งจึงไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยของผู้ที่ฟัง การบรรยายธรรมของพระภิกษุสามเณรวัดเขาสนามชัย ก็ชี้แจงให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบพระภิกษุทั้งหลายได้ทราบว่าการที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยควรศึกษาพุทธวจนะ การศึกษาพุทธวจนะเนี่ยถูกต้องตามหลักพระไตรปิฎกควรศึกษาอย่างยิ่ง อันนี้ไม่ปฏิเสธนะเพราะว่าถ้าหากว่าพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาท่านใดปฏิเสธพุทธวจนะ ก็แสดงว่าปฏิเสธคำสอนของพระผู้มีพระภาค ฉะนั้นการที่เราศึกษาพุทธวจนะไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ศึกษาพุทธวจนะน่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแต่ที่ทางวัดได้อธิบายไป ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิเสธการเรียนพุทธวจนะ แต่อยากจะให้มีหลักวินิจฉัยในเรื่องของการตีความพุทธวจนะและอธิบายเอง คือบางรูปบางท่าน ยกพุทธวจนะมากล่าว แต่ไม่ได้อธิบายไปตามหลักของการศึกษาแบบเถรวาท กลับอธิบายเอง ตรงข้อความที่อธิบายเองนี่แหละนะที่ให้พินิจพิจารณาให้ดี เพราะบางครั้งก็อาจจะอธิบายผิดไปจากพุทธประสงค์ บางครั้งก็อาจจะอธิบายถูก ให้เราได้ให้เห็นความสำคัญว่า พุทธวจนะ คือคำสอนของพระผู้มีพระภาค พระองค์ตรัสแสดง ด้วยสัพพัญญุตญาณ งั้นเมื่อ เราเปรียบเทียบปัญญาของเรากับเปรียบเทียบปัญญาของสัพพัญญุตญาณแล้วก็ไม่สามารถที่จะเทียบกันได้ บุคคลผู้ที่จะอธิบายพุทธวจนะได้ดีที่สุดก็คือพระองค์เองนั่นแหละ หรือไม่อย่างนั้นก็ พระอรหันต์ทั้งหลายผู้บรรลุปฏิสัมภิทาที่ได้ ศึกษาทรงจำคำสอนของพระองค์ไว้ หรือไม่ก็พระภิกษุ ที่เป็นพระอริยบุคคลหรือผู้ที่ทรงพระไตรปิฎกได้ศึกษามาตามลำดับ อย่างเราเราก็ควรที่จะศึกษาตามไม่ควรที่จะอธิบายเอง นั้นข้อความที่บอกว่า มีการถกเถียงและโจมตีกันไปมา เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ควรที่จะให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าการศึกษาพระธรรมคำสอนควรที่จะศึกษากันด้วยเหตุและผล แต่พุทธวจนะก็อ้างอิงตามพระสูตรตามบทต่างๆมาอธิบาย ตรงที่อ้างอิงพระสูตรต่างๆอธิบายไปตามพุทธพจน์ ไปตามคำสอนที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ตามสูตรต่างๆตรงนี้ก็ไม่ผิด แต่ส่วนที่อาจจะผิดหรือถูกก็อยู่ที่อธิบายเองตรงนี้ก็ต้องไปใคร่ครวญศึกษา อย่างเช่นว่า ข้อความที่มีอุบาสกท่านหนึ่งอันนี้อยู่ในคลิปวิดีโอนะ อุบาสกท่านหนึ่ง ได้ถามพระภิกษุรูปหนึ่งว่า สัตว์มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ไปแปะอยู่ตรงไหนของวิญญาณ แค่คำถามนี่ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยนะถ้าถามโยมแอดเนี่ย สัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกไปแปะอยู่ตรงไหนของวิญญาณเราก็ต้องมาคิดว่าวิญญาณคืออะไร จะต้องทำความเข้าใจว่าผู้ที่ตั้งคำถามเนี่ยเข้าใจคำว่าวิญญาณหรือไม่ วิญญาณเป็นนามธรรม มันไม่ได้ล่องลอยไปที่ไหน วิญญาณเนี่ยมันจะอาศัยวัตถุในภพภูมิที่มีวัตถุ หมายความว่าในอัตภาพร่างกายของเราในกามาวจรภูมิกามภูมิ11รูปภูมิ15ที่มีทั้งรูปทั้งนาม วิญญาณมันจะเกิดขึ้นลอยๆโดยไม่อาศัยวัตถุไม่ได้ มันจะต้องอาศัยวัตถุ วัตถุที่ตั้งอาศัยของมันก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกาย ภาษาพระเรียกว่าปสาทรูป5จักขุปสาทรูปจักขุวิญญาณเนี่ยจะอาศัยจักขุปสาทรูป โสตวิญญาณจะอาศัยโสตปสาทรูป กายวิญญาณ ฆานวิญญาณจะอาศัยฆานปสาทรูปชิวหาวิญญาณจะอาศัยชิวหาปสาทรูป กายวิญญาณจะอาศัยกายปสาทรูปส่วนมโนวิญญาณหรือถ้าแยกเป็นมโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุจะอาศัยหทัยวัตถุเป็นไป ฉะนั้นวิญญาณเนี่ยมันไม่มี ล่องลอยไปไหน ข้อความที่ถามว่าสัตว์มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกไปแปะอยู่ตรงไหนของวิญญาณ ผู้ถามอาจจะไม่เข้าใจว่าอวิชชาคืออะไร ผู้ถามอาจจะไม่เข้าใจว่าตัณหาคืออะไร ถ้าเราเป็นนักเรียนนะ บาลีอรรถกถาฎีกาหรือเป็นนักเรียนอภิธรรมก็จะรู้ว่าอวิชชาเนี่ย มันคือตัวสภาวะธรรมอย่างหนึ่งเป็นเจตสิกธรรม ชื่อจริงของมันในจำนวนของเจตสิกมันเรียกว่าโมหะเจตสิก ตัวโมหะเจตสิกมันมีชื่อเรียกหลากหลาย บางทีมันก็เรียกว่า กาโมคะภโวคะ หรือบางทีมันก็เรียกว่ากามุปาทานหรือบางทีมันก็เรียกว่า ตัณหาหรือบางทีมันก็เรียกว่าภวนิกันติแล้วแต่ว่า ในที่นั้นพระองค์จะตรัสให้เหมาะกับอัธยาศัยของสัตว์อย่างไร ฉะนั้นในตัวอวิชชา เมื่อสักครู่น่าจะพูดผิดนะตัวอวิชชาเนี่ยก็คือตัวโมหะ โมหะเนี่ยมันคืออวิโชคะนะไม่ใช่ภวะโยคะอวิโชคะเนี่ย เป็นกลุ่มของอวิชชานะจะเป็น อวิชชา อวิชชานุสัยเนี่ยอันนี้ก็ใช่ หมายความว่าตัวอวิชชาคือตัวโมหะ ก็เป็น สภาวะธรรมอย่างหนึ่งเป็นโมหะเจตสิกส่วนตัณหาเมื่อสักครู่ที่พูดถึงกามราคะภวราคะเนี่ยเป็นตัวตัณหาตัวตัณหาตัวจริงของมันคือตัวโลภะโลภะเจตสิก โลภะเจตสิกเนี่ยมีชื่อเรียก แตกต่างกันไปบางครั้งก็เรียกว่า กาโมคะภโวคะเนี่ย กามราคะภวราคะอย่างนี้เป็นต้น บางครั้งก็เรียกว่าตัณหาบางครั้งก็เรียกว่าภวนิกันติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่า นักเรียนหรือผู้ที่สงสัยสอบถามครูบาอาจารย์ที่เรียนอภิธรรมท่านก็จะจำแนกแยกแยะบอกกล่าวให้เกิดความรู้ความเข้าใจ แต่อุบาสกท่านนี้อาจจะเข้าใจว่าอวิชชา เป็นอย่างหนึ่งตัณหาก็เป็นอย่างหนึ่ง ตัวอวิชชากับตัวตัณหามันจะเกิดร่วมกับอกุศล นะอกุศลเจตสิกตามที่สมควรแก่การเกิดได้ เกิดในอกุศลจิต อวิชชามันจะเกิดขึ้นกับอกุศลจิตทุกดวง ส่วนโลภะคือตัวตัณหานี้จะเกิดขึ้นกับโลภะมูลจิต8ดวง ในคราวที่มันเกิดขึ้นเป็นไปนะ มันไปแปะอยู่ตรงไหนมันไม่ได้ไปแปะอยู่ตรงไหนนะ มันเกิดร่วมกับอกุศลจิตนั้นๆโดยการเกิดขึ้นพร้อมกัน ดับพร้อมกัน รู้อารมณ์เดียวกันอาศัยวัตถุเดียวกัน มันจะเป็นสภาพธรรมที่เป็นไปอย่างนี้ ฉะนั้นเวลาที่จะมีการแยกกันออกหรือไม่ออกนั้นนะแยกกันออกในนี้สามารถรู้ได้ด้วยลักษณะของมัน ลักษณะที่ปรากฏ ในคราวที่เรามีความโลภเกิดขึ้นเรารู้ได้ไหมว่าตอนนั้นเรามีความโลภ ความโลภกับความโกรธ ใครเคยสงสัยไหมว่าเอ๊ะตอนนี้เราโกรธหรือเราโลภเคยสงสัยไหมเวลาที่โกรธใครสักคนหนึ่งอะโยมเกตเคยโกรธใครไหม เคยโกรธนะ เวลาไป จับจ่ายของที่ตลาดเคยมีความรู้สึกชอบใจอะไรเป็นพิเศษไหมเห็นแล้วชอบใจแบบโลภะน่ะ มีนะ แล้วมันเกิดพร้อมกันไหมความโลภกับความโกรธเกิดไม่พร้อมกันนะอย่างนี้แหละเรียกว่าโลภะกับโทสะมันจะไม่เกิดพร้อมกัน แต่ถ้าโลภะกับโมหะมันเกิดร่วมกันไอ้ตัวโมหะมันปกปิดความจริงของรูปธรรมนามธรรมนั้นๆ เมื่อมันปกปิดแล้วเนี่ย มันก็ไม่เห็นโทษของไอ้รูปธรรมนามธรรมนั้นๆก็เป็นปัจจัยแก่การเกิดขึ้น ยึดถืออารมณ์นั้นๆด้วยอำนาจของโลภะอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในคราวที่มีการพูดถึงธรรมะ ในพุทธพจน์เวลาที่มีการแสดงโดยมาก ผู้ที่มีการศึกษาพระไตรปิฎกและก็ศึกษาพุทธวจนะจะไม่ตอบเอง จะดูคัมภีร์อธิบายที่เรียกว่าอรรถกถา ถ้าว่าอรรถกถาอธิบายไม่ชัดก็จะดูคัมภีร์ที่รองลงไปเรียกว่าคัมภีร์ฎีกาอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นคำถามที่อุบาสกถามว่าสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกไปแปะอยู่ตรงไหนของวิญญาณ แยกไม่ออก หรือเป็นเพราะว่าเราปฏิบัติยังไม่ถึงสภาวะที่จะแยกออก พระภิกษุรูปหนึ่งท่านก็ตอบ ตรงคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ท่านตอบเองไม่ได้มีอยู่ในพระไตรปิฎก ท่านตอบว่า สัตว์ไม่ได้เกี่ยวกับขันธ์ห้าท่านแยกสัตว์กับขันธ์ห้าออกจากกัน มันเป็นสิ่งที่หลงมายึดติดขันธ์ห้า ตัวสัตว์น่ะมันหลงมายึดติดขันธ์ห้า สัตว์ผู้มีอวิชชามันจึงไม่ใช่ขันธ์ห้าแสดงว่าปฏิเสธว่าอวิชชาเนี่ยมันไม่ใช่ขันธ์ห้า แต่ตามที่ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังใครเรียนอภิธรรมก็จะสามารถสงเคราะห์ได้ว่าอวิชชาคือตัวโมหะเจตสิกมันอยู่ในสังขารขันธ์ นะ ตัวตัณหาคือตัวโลภะเจตสิกมันก็อยู่ในกลุ่มของสังขารขันธ์ สังขารขันธ์อื่นไปจากขันธ์ห้าไหม ไม่อื่นไปจากขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และก็วิญญาณขันธ์ ฉะนั้น ข้อความตรงนี้เนี่ยก็คือผู้อธิบายนะเป็นพระภิกษุท่านอธิบายเองตรงนี้แหละที่บอกว่า อธิบายพุทธวจนะเองตรงนี้ควรพิจารณาถ้าไม่ถูกต้องก็ไม่ควรถือเอา มันเป็นใครก็ไม่รู้คือผู้อธิบาย อธิบายว่า สัตว์ผู้มีอวิชชาที่ ไม่ใช่ขันธ์ห้าเป็นใครก็ไม่รู้ แต่พระพุทธเจ้าเรียกว่าสัตตานัง นะเรียกว่าสัตตะสัตตาภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าผู้ที่ศึกษาพุทธวจนะโดยเฉพาะกลุ่มของพุทธวจนะจะมี แอปพลิเคชันค้นคำในพระไตรปิฎก สามารถค้นคำไปได้เลยว่าสัตตานังเขียนเป็นภาษาไทยไปเลยนะว่าสัตตานังสอเสือไม่หันอากาศตอเต่า ตอเต่าสระอานอหนูไม่หันอากาศงองู search หาเลย search ยังไงก็หาไม่เจอเพราะอะไรเพราะไม่มีคำอธิบายในพระไตรปิฎกเล่มไหนๆเกี่ยวกับคำว่าสัตตานังไม่มีอธิบายเป็นภาษาไทย แต่ว่ามันอยู่ในพระบาลีโยม ในพระบาลีมีความเต็มตอนหนึ่งว่าอะนะมะตักโคยังภิกขเวสังสาโร ปุเพนะปุพาโกตินะปัญญายติ อวิชชานีวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังสันทาวตังสังสารตังเนี่ยข้อความมันอยู่ในคำว่าสัตตานังตรงนี้ท่านบอกว่า เกี่ยวข้องกับ สังสาระเนี่ย คือพระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสังสารที่กำหนดหาเบื้องปลายเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ปรากฏ เราสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ ท่องเที่ยวไป เล่นไปท่องเที่ยวไป เบื้องต้นไม่ปรากฏ ฉะนั้นคำว่าสัตตานังในที่นั้นก็คือเป็นการพูดถึงเหล่าสัตว์ก็คืออย่างเราๆนี่แหละ ที่ยังมีอวิชชาอยู่ ใครก็ตามที่ยังมีอวิชชาอยู่ใครก็ตามที่มีตัณหาอยู่บุคคลผู้มีอวิชชาผู้มีตัณหาก็จะต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏนี้ไม่จบไม่สิ้น แต่ถ้าใครมีอวิชชามีตัณหาน้อยกว่า นะคือเป็นพระอริยบุคคลน้อยกว่าปุถุชน ผู้นั้นแม้จะท่องเที่ยวไปในกามภูมิก็ท่องเที่ยวไปอีกแค่7ชาติอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเวลาที่เราท่านทั้งหลายได้มีการศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนก็ควรจะศึกษาไปตามลำดับ ในวันนี้อันนี้ก็ นำข้อความมาตอบให้กับญาติโยมที่ถามมาว่าควรจะศึกษาพุทธวจนะหรือไม่ ควรศึกษาอย่างยิ่งและชาวพุทธทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรคฤหัสถ์ญาติโยมควรศึกษาพุทธวจนะอย่างยิ่ง แต่ไม่ควรอธิบายพุทธวจนะเอง เพราะปัญญาของเรา กับปัญญาของพระเจ้ามันห่างกันเหลือเกิน แต่ในวันนี้จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับกฐินโยมมากล่าวญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง กฐินท่านในพระไตรปิฎกฉบับบาลีอยู่เล่มที่5ถ้าฉบับมหามกุฏแปลอยู่เล่มที่7 เวลาที่มีการพูดถึงเรื่องกฐินก็จะมีข้อมูลที่แตกต่างกันไป ในที่นี้ก็จะนำข้อความมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเพื่อที่จะให้เราได้เกิดความรู้ความเข้าใจในช่วงระยะเวลาที่จะมีการถวายผ้ากฐินเราจะได้ รักษาจิตใจของเราได้เพราะว่า บางครั้งบางที พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานำเรื่องของกฐินนั่นแหละมาพูดโดยประการทำให้ผู้ที่จะถวายกฐินเกิด ศรัทธาเนี่ยเสียหายไปนะมีศรัทธาเสียหายไป เรื่องราวที่ปรากฏในพระบาลีแปลไทยได้ว่าในสมัยพุทธกาล ครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะคฤหบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุชาวปาเฉยรัฐจำนวน30รูป ภิกษุชาวปาเฉยรัฐจำนวน30รูปนี้ก็เป็นพี่น้องร่วมพระบิดาของพระเจ้าโกศล ล้วนถืออารัญญิกะธุดงค์บิณฑปาติกะธุดงค์และเตจีวริกะธุดงค์ เดินทางไปพระนครสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจวนถึงวันเข้าพรรษา ไม่สามารถจะเดินทางให้ทันวันเข้าพรรษาในพระนครสาวัตถีได้ จึงจำพรรษาณเมืองสาเกตในระหว่างทาง ภิกษุเหล่านั้น จำพรรษามีใจถวิลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ใกล้ๆเรา ระยะทางห่างเพียง6 โยชน์ก็ประมาณ90กว่ากิโล แต่พวกเราก็ไม่ได้เฝ้าพระองค์ ครั้นล่วงไตรมาสภิกษุเหล่านั้นออกพรรษาทำปวารณาเสร็จแล้ว เมื่อฝนยังตกชุกพื้นภูมิภาคเต็มไปด้วยน้ำเป็นลมเลนมีจีวรชุ่มชื้นด้วยน้ำลำบากกาย เดินทางไปถึงพระนครสาวัตถี พระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะคฤหบดี เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอยังพอทนได้หรือยังพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือพวกเธอเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันจำพรรษาเป็นผาสุกและไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตหรือ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าพวกข้าพระพุทธเจ้ายังพอทนได้พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้พระพุทธเจ้าข้า อันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษา และไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตพระพุทธเจ้าข้า พวกข้าพระพุทธเจ้าในชุมนุมนี้เป็นภิกษุปาเฉยรัฐจำนวน30รูปเดินทางมาพระนครสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจวนถึงวันเข้าพรรษาไม่สามารถจะเดินทางให้ทันวันเข้าพรรษาในพระนครสาวัตถีได้ จึงจำพรรษาณเมืองสาเกตในระหว่างทาง พวกข้าพระพุทธเจ้านั้นมีจำพรรษามีใจ รันจวนว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ใกล้ๆเรา ระยะทางห่างเพียง6 โยชน์แต่พวกเราก็ไม่ได้เฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นล่วงไตรมาสพวกข้าพุทธเจ้าออกพรรษาแล้วทำภาวนาเสร็จแล้ว เมื่อฝนยังตกชุก พื้นภูมิภาคเต็มไปด้วยน้ำเป็นหล่มเลนมีจีวรชุ่มชื้นด้วยน้ำลำบากกาย เดินทางมาพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำธรรมีกถาในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า อนุชานามิภิกขเววัสสังวุฏฐานังภิกขูนังกฐินังอัจฉริตุง อัฏฐตกถินานังโบภิกขเวปัญจกปิสันติ อนามันตจาโรอสมาทานจาโรคณโภชนัง ยาวัฏฐจีวรัง โยจะตัถะจีวรุปาโทโสเนสังภวิสตีติ อัฏฐตกถินานังโวภิกขเวอิมานิปัญจกปิสันติ แปลความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายผู้จำพรรษาแล้วได้กรานกฐิน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอผู้ได้กรานกฐินแล้วจักได้อานิสงส์5ประการคือ 1. เที่ยวไปไหนไม่ต้องบอกลา 2. ไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบสำรับ 3. ฉันคณะโพธได้ฉันคณะโภชนะได้ 4. ทรงอดิเรกจีวรได้ ไว้ตามที่ปรารถนา 5. จีวรที่เกิดขึ้นณที่นั้นจักได้แก่พวกเธอ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอผู้กรานกฐินแล้วย่อมได้อานิสงส์5ประการนี้แหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องราว เกี่ยวข้องกับการกรานกฐินของพระภิกษุ ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย การกรานกฐินไม่ได้มีมาตั้งแต่ต้น แต่เนื่องจากเหตุที่พระองค์ทรงเห็นว่าพระภิกษุเมื่อออกพรรษาแล้วเดินทางเข้ามาเฝ้าพระองค์เกิดความลำบากในการเดินทาง เนื่องจากว่าจีวร ชุ่มชื้นไปด้วยน้ำเปียกโคลนเปื้อนโคลนทำให้เดินทางลำบาก พระองค์ก็เลย ประทานอนุญาตให้มีการกรานกฐิน พอกรานกฐินแล้วเนี่ยอานิสงส์ข้อหนึ่งก็คือไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบสำรับสามารถเก็บไว้ได้ไปแค่2ผืนสามารถเก็บผ้าสังฆาติ ไว้ที่กุฏิที่พักอาศัยของตนของตนได้ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่พระองค์ตรัสอนุญาตของการกรานกฐิน ส่วนคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของกฐิน ในวาระต่างๆในหัวข้อต่างๆก็จะนำมากล่าวในวันต่อๆไป ในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้เจริญกุศลกระทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ด้วยการให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างเจริญภาวนาตามกาลอันควรบ้าง ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกระทำไว้ด้วยดีแล้วนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม
อิทังเม
ญาตินันเจวะ
ญาตินันเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปัตติง
ปุญญปัตติง
ลัทธานะ
ลัทธานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเถิด
สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรมขอกราบพระเถระเป็นต้นเสียง สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ